อ่ะพี่วอไรส์
warwanarat is on live
เราแล้วเรายังไม่ได้พิมพ์หัวข้อช่างเถอะ
เอาพี่หัวข้อสิ
พิมพ์ยังไงพิมพ์ไม่เป็น
เออมันต้องพิมพ์
ผมทำอะไรไม่เป็นเลย
อ่ามันต้องพิมพ์
โอเค
ซ้อมนะ
รอให้คนดูเข้ามาถึงหนึ่งล้านคนก่อน
ซ้อม ปีหน้าน่ะเราเราก็ได้ชาร์จแบตไว้รอเลย
โอเคมา
สวัสดีครับ นี่ตาเราโตยังไงไม่รู้เลย
อ่ะหนูกินน้ำก่อนลูกไป หนูกินน้ำก่อน
ไม่รู้
ฟิลเดอร์เหรอ
มันหลุดอ่ะ
<laughs>
อืม
เปลี่ยนดีกว่า
โอเค เริ่มเลย
เปลี่ยนกันแค่นี้เอง
ยังไงบ้างช่วงพักเห็นบอกก็คิดถึงแฟนๆอยากมาทักทายยังไงลูก
ครับ ยังไงอะ คุณให้ผมไลฟ์ ผมไลฟ์ ไม่ใช่ เลือกฟิลเตอร์ไง
เจอฟิลเตอร์อีกแล้ว โอเค
เออ
นี่เลย
อย่างนี้คือฟิลเตอร์อะไร
ฟิลเตอร์ฟิล์ม
ฟิลเตอร์หัว
ฟิลเตอร์งง
ตอนนี้ก็ พักอยู่ครับ run through ไปแล้ว รอบหนึ่ง รอบวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่บอกเลย
บอกค่ะ
บอกคนดู นะฮะ
อ่าไม่รู้จะพูดอะไรอ่าส่งคำถามให้น้องหน่อยไป
ซื้อบัตรไลฟ์ได้ที่ไหนคะ พี่บอกซื้อบัตรไลฟ์ที่ไหน
ซื้อบัตรไลฟ์ได้ที่เดอะคอนเสิร์ตครับ ได้ทั้งวันที่ผมยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ นั่นแหละถ้าเกิดใครที่ติดภารกิจหรือไม่สะดวกนะครับก็ ก็ซื้อบัตรไลฟ์นะครับ มาเจอกันได้ที่ Streaming Live ครับ
ก็คือว่าง่ายว่าสำหรับคนที่ซื้อบัตรไลฟ์สามารถดู rerun ได้เจ็ดวันถูกปะ
ใช่ครับ
ซื้อยี่สิบหกก็ดูของได้ยี่สิบหก
ใช่ ซื้อยี่สิบเจ็ดก็ดูของยี่สิบเจ็ด
โอเคแล้วถ้าซื้อยี่สิบแปดอ่ะ
อ๋อคุณเปา
ซื้อยี่สิบแปดเนี่ยก็
ว่าครับ
ไม่ได้ดู
ก็แจ้งรายละเอียดก็แจ้งรายละเอียดคุณเปาไปแล้วค่ะเดี๋ยวพอดีว่าให้ให้มารับหน้าร้านได้เลย
อาจจะเป็นอาจจะเป็นของอีก อีกคนหนึ่ง ไม่ใช่ของผมนะครับ
ใช่ใช่
ซ้อมเหนื่อยไหมคะพี่วอ
เหนื่อยมาก เหนื่อยอ่ะ
เอา หนูคุยสิคุยกับแฟนๆสิลูก
เออ พอดีว่าพอดีว่าโก้ใส่ชื่อคุณเปาไปแจ้งกับทีมเลย
ทำไมผมกูเป็นอย่างเงี้ย เดินเป็นผมเห็ดเห็ด
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าน้องหมูหยอง
ใช่ลองลองลองถามคุณเปาถามคุณเปาก่อนว่าคุณเปาว่ายังไง
เอื้อ อุ้ยเห็นชุดแล้วนะครับ
ลองโทรแจ้งคุณเปา
เว้ยห้ามเห็นชุดนั้น
เห็นไปแล้ว
โอเค
เห็นไปแล้วครับจบละ
อ่าสวัสดีครับ
หมายถึงคนที่เดินผ่าน
อ๋อ
ไหนอะไรถึงไหนละ
โอลาเขาก็ทักทายกันมา
โอลาครับ
ฮัลโหล พรุ่งนี้สู้ๆนะคะคนเก่ง
ขอบคุณครับ อุ๊ย
อุ้ยอันนี้แบบน่ารักมาก
มัน
มันยังไงลูก
มันน่าสดไง
อ่ามีคนถามมาว่า
อ่ะ
มีคนถามมาว่า
ชื่ออะไร
ชื่อจอย
โอเค
จอยอีกแล้ว
จอยถามมา
จอยอีกแล้ว
ใช่
นี่เป็นอะไรกับจอยทำไมมีอะไรก็
จอจานเหรอ
พาดพิงจอยตลอด
มิ้นท์กับจอยไงไม่รู้จักเหรอ
มิ้นท์กับจอยก็คือใคร
เปิดไปเลย
ก็คือใคร
หนูไม่รู้จักมิ้นท์กับจอยได้ไงดังจะตาย
บัตรไลฟ์ซื้อได้ถึงวันไหนคะ
อ่ะ
เออ
หนูเลือกเลยอะ
คือมันกำหนดได้ด้วยเหรอ
ไม่ทุกอย่างโหตั้งไว้หมดแล้วไงหนูหนูแต่แต่แต่หนูรู้อยู่แล้วนี่
หรอ เขาตั้งไว้แล้ว แต่ ผมรู้เหรอ
เอ้า
ผมรู้ ถ้าให้เดา อันนี้ให้เดา
อ่ะอ่ะเดาสิ
อ่ะอ่ะ
ก่อนโชว์หนึ่งชั่วโมง
เอ้าก็รู้ว่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
นั่นมันยังไง
ซื้อได้ถึงวันที่
ซื้อได้ถึงวัน
ไม่ของแต่ละวัน
ใช่ซื้อได้ถึงวันที่ไหน
วันนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดดูพรุ่งนี้ซื้อได้ ซื้อได้วันนี้
ไม่ใช่
พรุ่งนี้
ซื้อได้ก่อนโชว์
ก่อนโชว์จะเริ่มหนึ่งชั่วโมง
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ ถ้าเกิดโชว์ปุ๊บ
สมมติโชว์เริ่ม สิบหกจุดศูนย์ ใช่ปะ
เออ
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่ได้แล้ว
ใช
ไม่ได้ละ
่
หรือคนเขาจะไปรอซื้อแบบ สิบห้าจุดห้าเก้า ไม่ได้ไหมมันก็ต้องซื้อก่อนแบบมีความเตรียมตัว
ครับ
หนูเตรียมชุดแล้วค่ะ
เตรียมชุดแล้วเหรอ
fitting ไปแล้วหนึ่งร้อยชุดโอ้โห
อ่ะพี่ว่าบอกไกด์ชุดเขาหน่อยเลยเผื่อบางคนยังไม่ได้เตรียมเผื่อบางคนสั่งทอไหมตัดคืนนี้
เฮ้ย ห้องเสื้อคณะโพสเหรอ
คณะโพส
ที่แต่งให้ลิซ่าล่าสุด
ทอไหมสตูดิโอ
ผมว่าใครอยากแต่งอะไรก็แต่งมา มัน
ตามสไตล์แต่ละคนเลย
เน้น เน้นจินตนาการสร้างสรรค์
อุ้ย
แล้วพี่ว่าแต่งเป็นอะไรอ่ะ
อืม
พี่ว่าแต่งเป็นอะไร
biker
โอเค
โอเค
ของขายหน้างานขายจนถึงตอนไหนคะ
โอเคของขายหน้างานอยู่ตอนไหนครับพี่บอล
ก็ น่าจะเป็น ก่อนงานงานเริ่มของทุกวัน
แล้วสมมติแบบ เฮ้ยฉันแบบอยากซื้อตอนกลับเนี่ย
อืม
ก็ปิดแล้ว
เปิดให้ได้ไหม
ก็ ก็จะ
ก็ต้องถามเจ้าของงานไงอย่างพี่บอล
ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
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 ครับ
โอเค
สู้ๆนะคะพี่วอคอนจะเลิกประมาณกี่โมงคะ
อ่า
อยู่ที่ว่าโชว์เสร็จกี่โมงอะ
หนูจัดเต็มแค่ไหนอะปกติอะเขาจัดคอนเสิร์ตอะชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงไม่เกินนี้
สองชั่วโมง
อันนี้คือน้อยที่สุดนะคือสองชั่วโมง อันนี้คืออย่างน้อย
ใช้อย่างต่ำนะ
มึง
อันนี้อันนี้อันนี้ดูดู
แต่ถ้ามากคือหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดชั่วโมง
แปดสิบแปดชั่วโมง
เฮ้ย
มีช่วงนอนด้วย
เฮ้ย
มีช่วงนอน
คือสามารถแบบคนดูก็คือนอนไปด้วยกับเราได้เลย
อืม
ก็เป็นเพลงนอน
อ่า
อ่ะ
แต่อาจจะจริง
เป็นเป็น เป็นเป็นกลนแล้วก็
คน
ฝึกคอรัสมาแล้ว
เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนอนด้วยเหรอ
เป็น เป็น backup ก็คือต้องกลนแบบคีย์สูงขึ้นสามคีย์เพื่อเป็นคอรัส
โอเค
ยังไงขอตัวอย่าง
ยาสมมติ
อ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
คอรัสได้ป่ะ
อ่ามันจะ
มันก็จะพอไปประสานกันมัน
มันจะเป็นอย่างงี้ไงเมโลดี้มันจะต่างกันเออ
โอเค น่าสนใจ
เมโลดี้ก็คือลูกของพี่พลอยนะครับ
อ่ะ
เอา
มีคนถามว่าซื้อบัตรไหนคุ้มสุดคะ
หมายถึงอะไร
บัตรคอนเสิร์ต
บัตรบัตรมาดูนี่แหละ แต่ว่ามันหมดแล้ว
เออ
ก็เหลือ
ก็ไม่ทันแล้วก็เหลือแค่บัตรไลฟ์
แต่จริงๆผมว่ามันแล้วแต่สถานการณ์ คนมัน ถ้าเกิดคนสะดวกมาดูก็ก็มาดูหน้างานแต่ว่า streaming live ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรที่มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆเราเก็บเป็นประสบการณ์
ว้า
ผมว่า ผมว่าเรื่องภาพเรื่องมุมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำการบ้านเยอะมากเลยนะ
อืมอืมอืม มุมนี่คือ เพกราว
อ่ามุมก็คือเพกาวใช่ใช่ครับ
โอเคก็คือมันมุมมันภาพเพิ่มต่างๆใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่ใช่ภาพเพิ่มต่างๆก็คือ
เอางี้ก็จากถามดีกว่าจากจากการที่พี่ออซ้อมมาทั้งหมดสิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน
อืมที่ผ่านมา
ก็คือ
กับคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย
partner ตอนตอนซ้อมโชว์ Partner in Crime ก็ยังซ้อมคอนนี้เหรอ
หนูโอ้คือการควบคู่
มันซ้อมซ้อมไปควบไปเลย
ควบคู่ไปด้วย
ก่อนหน้านั้นคือหนูก็ซ้อมเดือนละสิบแปดวัน
หนูซ้อมในฝันด้วยไม่ใช่หนูเล่าให้พี่ฟังอ่ะ
หืม ก็โชว์นี้เกิดจากความฝันอยู่แล้ว
เห็นไหมล่ะ
ในฝัน
มาแล้วเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เริ่มมีแบบหลุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลุดโชว์อีก
เลิศอีก
ไหนพี่พี่เขาว่าอะไรบ้าง
แล้วสรุปมีอันนี้ไหมมีคนถามว่าสรุปมี
มีอะไร
special guest ไหม
guest มันยังไม่พอใช่ไหม special guest เหรอ
เออ
อันนี้ผมไม่รู้ไงว่าเขาจะ
เฉลยอ่ะอ้วนเฉลย
อาจจะเหลือเลย
เฉลยเลย special guest เป็นใครไม่ต้องเซอร์ไพรส์น้องแล้ว
เต้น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 
อืม
เต้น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  เขาเพิ่งมาล่าสุด
มา ไหน
Miss Universe Thailand
ใช่เขาจัดที่นี่
เขาจัดที่นี่เหมือนกัน
เออ เปลี่ยนไปอีกแล้ว
เขาบอกว่าหนูซื้อบัตรไลฟ์แล้วค่ะ
โหลด
อ่ะพี่วอลองถามดีว่า sound check ดีมีใครซื้อแล้วบ้าง พี่อยาก รู้
sound check เหรอ ขอขอเสียงคนซื้อบัตรไลฟ์หน่อยครับ
ซื้อแล้วค่ะ
แซมเมอร์เปลี่ยนกี่ชุดคะ
เจอกันพรุ่งนี้
แซมเมอร์เปลี่ยนสิบสองชุดค่ะ
ครับผม
อ่าอุ๊ย เยอะเหมือนกันนะแต่ละคนอ่ะ เขาซื้อกันแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ปังมากมีแต่คนแบบจะมาแบบรอเจอกันพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่า พูดถึงอันนี้ด้วยพี่วอ
หืม
กับแบบ ภาพรวมของคอนเสิร์ตครั้งนี้
เออ
ตอนนี้นะครับ
จากที่ตัวเองได้แบบซ้อมมาทั้งหมดสิบแปดเดือน
เวอร์เกินไหมสิบแปดเดือน
หนึ่งล้านเก้าพันแปดร้อยชั่วโมง จบ
อืม
ไม่หนูต้องงานนี้เราอ่ะสรุปภาพรวมให้แฟนๆฟังหน่อยว่าโชว์วัน
ภาพรวมแฟน
ภาพรวม
ที่ยี่สิบหกกับโชว์วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ๆเพราะแฟนๆเขาเป็นห่วงเขาให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยเขาคอยแบบว่า
เออ
ให้พี่วออย่าหักโหมนะคะแบบซ้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พี่วอคือด้วยความความเป็นตัวพี่วอเองยังไง
เออ
ผมว่าเป็น เป็นคอนเสิร์ตที่ที่ผมชอบมากเลยอะ ทั้งสองวันเลยนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดผมเป็นคนดู แล้วเป็นคนที่แบบรู้ว่ามันงานมันจะมีโชว์อะไร
อืม
ผมชอบทั้งสองวันเลยอะมันมีเสน่ห์ทั้งสองวัน
มันเหมือนหรือต่างกันยังไงไหม
อุ้ย
ถ้าเกิดต้องบอกว่าชอบทั้งสองวันมันก็คือต้องบอกว่าต่างแล้วแหละ
อัน เออ อันนี้คือก็ก็ถือว่าแบบคำตอบอยู่ในคำตอบแหละชอบทั้งสองวัน
มันเป็นความมาคือจะบอกว่ามันมีความเหมือนที่มันต่างเหมือนกัน
อ่า
นึกออกปะ
เราก็
มันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันทีเดียวซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะมีความเหมือนในความต่างมีความต่างในความเหมือนอยู่
จะมี ดี วี ดี Box Set ไหมคะ ก็ต้องรอติดตาม
ก็ต้องรอติดตาม
รอติดตาม
ทีมหน้าจอไม่ได้ไปไม่ได้ซื้อไลฟ์แต่จะแท็กเอาทีมให้ลูกค้าครับ
อ่า อ่ะภาพรวมก็คือเมื่อกี้ต่อไปถือว่าครบยังยังเนาะอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
อืม มันดีครับมันมันมันแบบก็ถูกใจถูกใจแต่ว่าเราก็ยังมีเวลาซ้อมเราก็ซ้อมต่อไปเรื่อยๆ
เนาะ
ใช่ใช่คือ
จนวินาทีสุดท้าย
ได้ครับ
อย่างพรุ่งนี้สมมุติแบบว่าโชว์จะเริ่มสี่โมงเย็นอย่างเงี้ย
สามโมงห้าสิบเก้า
ก็ยังซ้อมอยู่
ซ้อมซ้อมอยู่
เอาไง
จบ ก็ซ้อมในฝันไงไม่เขาอันนี้เขาเล่าให้ฟังว่า พี่ผมอะ ผมว่าผมตื่นมาผมเหนื่อยมากบอกเป็นไรหนูแบบฝันว่าบินหรือฝันว่าตกตึกมันจะเนื้อออกป่ะแบบฝันตกตึกแล้วมันจะเหนื่อยมันจะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมฝันว่าผมซ้อมคอนเสิร์ต
อ่า
แบบเฮ้ยหนูขนาดนั้นเลยเหรอหนูแบบ มันอยู่ในแบบมันฝันอยู่ในแบบ
เห็นไหมล่ะ เออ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 
เซ cerebrum แบบในส่วนแบบต้องเอาไปฝันเลยเหรอหนูแบบหนูขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออเออ
มันเวอร์นะ
ถ้ากรีดมาแต่เนี้ยเลือดอะออกมาเป็นคำว่าอะไร
ก็เจ็บ
ออกมาเป็นคำว่าวอลลิซึม
เท่านั้น
ออกมาก็คือเจ็บเลยเย็บ
แต่ถ้า
นี่อยากรู้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รอถามแม่ดีกว่าว่า ตอนกลางคืนน่ะได้ยินเสียงวอลละเมอเต้นซ้อมหรือเปล่า
อ่าอาจจะต้องแบบ เพราะว่าจากการซ้อมที่ที่เราแบบสตูนู่นนี่นั่นอาจจะยังไม่พอกลับไปบ้านอาจจะต้องมีฝึกฝนต่อเนื่อง
เออ เออ อืม
หรือหรือ
ซ้อมในฝัน
เอาแซมแบบ เต้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีไหม
<laughs> ไม่มี
โอเค แต่ชวนน้องเล่นถือดาบ
อืม
มันชอบ
น้องชอบ
มันชอบ
ชอบอีกแล้ว
<laughs>
น้องชอบอีกแล้ว
นะฮะ
ปีหน้าจัดอีกไหมคะปีนี้ไม่ว่างไปอ่ะถ้าไม่ว่างจะต้องทำยังไงลูกถ้าปีนี้เขาไม่ว่าง
มาเจอกันได้ที่ออนไลน์นะ
อ่าก็ ต้องซื้อว่าซื้อได้ที่ไหนคะ
Streaming Live ซื้อได้ที่ The Concert ครับ
อ่า วิธีการซื้อยังไงคะ
ก็กดเข้าไปแล้วก็กดเลือกที่ Streaming Live นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด งาน Warism Concert ครับ
ว้าว
แล้วเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไม่ว่างดูอะค่ะ
มันสามารถดูได้เจ็ดวันนะครับ
ว้าวรีรันได้เจ็ดวันสมมติแบบ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดฉันไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวฉันขอดูยี่ยี่แปดยี่สิบเก้าแล้วกัน
ฉันว่างยี่ยี่แปดละกันเออ
ชอบ
จุใจเลยนะเจ็ดวัน
ชอบความที่ว้าว ว้าว
เธอมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ไง
เออ
เราก็ต้องแบบใส่ปุ้งปิงปังปังกันไปนะ
พี่แซมขึ้นลองด้วยไหมคะ
หืม
พี่แซมขึ้นลองด้วยไหมคะ
แต่มีนะ
มีค่ะแซมไหน
มีมี แซมอยู่แล้วนั้น
อ่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีไปแล้ว แล้วพี่วอ ไป นู่นนี่นั่นต่างๆเพราะเดี๋ยวเราต้องซ้อมอีกเนาะ
ครับ จริงซ้อมต้องซ้อมอีก
อีกสิบป่ะหรือสิบแปด
วันนี้ซ้อมถึงกี่โมงอ่ะ
อืม
วันนี้ซ้อมถึงกี่โมง
เอางี้ละ
ถ้าเกิดจะให้เป็นไปได้เร็วที่สุดนะซึ่งไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วห้าทุ่ม
เออ เออ โอเค
อันนี้คือเร็วที่สุด
แต่ในความเป็นจริง
หนูอยากซ้อมอีกกี่รอบ
อืม
ในความเป็นจริง
อยากซ้อมอีกกี่รอบอะ
เรื่อยๆจนโชว์
จนกว่า
นี่ว่านี่พี่ว่าหนูซ้อมถึงหกโมงเช้าไหม
ไม่
เพราะเห็นแบบที่หนูให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทีมนักข่าวที่ไปออกงานเมโลมา
เออ
รู้สึกแบบโห พี่ๆเขาก็แบบทักมาบอกว่าโอ้เชื่อแล้วว่าน้องแบบ รักในคอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆว่าแบบ
เออ
ทุ่มสุดตัวคิดเองเลือกเพลงต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ
เขาเตรียมมาแล้ว
เขาเตรียมมาละ
เออ
เขาเตรียมมาอย่างดีแล้ว
เพราะเราไม่รู้ในอนาคตเลยว่าแบบจะเป็นยังไงว่าแบบ
ใช่
เขาก็เลยต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่
ถูกไหม
จบครับ
โอเค
เพราะว่าคนเรามัน
สมมุติแบบไม่พร้อมเลื่อนจัดได้ไหม
อืม
จะจัดได้มันจบไปเหอะ
<laughs> เอาเหรอ
กูเหนื่อยอะไรอีก
สู้ๆนะพี่วอ
ครับผม
พักผ่อนบ้างนะครับ
ในคอนมีโชว์บินไหมคะ
อืม
น่าจะเป็นแบบเขาถามเรื่องบินโดรนหรือเปล่า หรือไง
วอนบินค่ะ
อ่า แก้วดีมากเก็บความเย็นตลอดทั้งวันเลย
อุ๊ยกินน้ำหน่อยพี่วอหิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้วเลย
แก้วเท่ากับว่าในสต็อกหมดในออนไลน์หมดยังอ๋อ
หมดแล้ว
เท่ากับว่าต้องหน้างานเหรอ
ใช่
พี่วอไหนบอกสรรพคุณเรื่องแก้วอะ
ก็มันเก็บความร้อนความเย็นได้ครับแล้วก็มันสามารถแยกแบบใส่น้ำแข็งแล้วก็
กากใยได้ไหม
ไก่อยากกากใย
ล่มอ่ะ อ่ะพูดถึงสรรพคุณแต่อย่างเดียวนะล่มอ่ะ
ล่มนี่ก็คือ ล่มนี่ก็คือ เป็นภาษาอีสาน แบบไปไปเดินสะดุดแล้วก็
แปลว่า
ล่ม
ก็ล่มไป
ยกตัวอย่างขอยกประโยคยกตัวอย่างประโยค
ฮะ สะดุดล่มอะไรเงี้ย
โอเค
เอา
อ่ะ
โอเคประมาณนั้น
อย่างแบบกล่องดินสอดินสออะอ่ะดินสอเป็นไง
ดินสอนี่ก็เขียนดีเลยคุณอยากเขียนอะไรก็เขียนแบบพอจับปุ๊บสมองเลื่อนปึ๊บ
อืม อ่า photobook ล่ะเปิดเข้าไปมันจะยังไง
photobook นี่เปิดเข้าไปเลยโอ้โห รูป ไม่ใช่รูปธรรมดา
โอเค อย่าง
มีคนถามว่าดินสอเอาไว้เขียนคิ้วได้ไหมคะ
หืม
ใครเอ่ย
มันไม่ติดนะฮะ
มันไม่ติดอ่ะ
เออมันไม่ติดมันไม่ติด
แฟ้มล่ะ ไว้ใส่แหละ
แฟ้ม หืม แฟ้มเนี่ยไว้ใส่
เออ
กระดาษ
โอเค
กระดาษแบบเอกสารอะไรอย่างเงี้ย
สมมติแบบใหญ่มากกระดาษใหญ่มากใส่ได้ไหม ใหญ่กว่า เอ สี่
ก็ใส่ได้
ได้
ต้องทำไง
ก็พับ พับแล้วก็ใส่
จบเห็นไหมล่ะทุกอย่างมันแบบมันเป็นไปได้หมด
เออมันทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด มันไม่มีอะไรมันไม่มีคำว่าอะไร
มันไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้
โอเคอย่างกระเป๋าผ้าล่ะคะพี่วอ
กระเป๋าผ้าใช่ไหมครับ ก็ใส่ของได้เยอะเลย มีลายที่แบบกิ๊บเก๋มินิมอล ใส่ของได้
ฉันไปแอบเห็นใน TikTok อ่ะมีคนเอาแมวใส่อ่ะ
หืม
ฉันเห็นใน TikTok มีคนเอาแมวใส่กระเป๋าผ้าเขาแบบหมายถึงว่าเขาให้ดูเฉยว่าแบบขนาดใส่แมวได้ตัวนึงแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ มีคนบอกว่าดินสอสีน่ารักมากพี่ที่ทำงานชมด้วยตอนเอาไปแจก
ตอนเอาไป หุย
อืม
แสดงว่า ในกล่องมันมีหลายแท่งอยู่แล้วไงเราก็แจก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 แบบเพราะมันเป็นโลโก้อะไรอย่างเงี้ย
มีหลายแรง ครับผม
เออ
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกกระจกเป็นไงกระจกวิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวลอง
อุ้ย
กระจกนี่ก็คือ
ซึ่งเคย tie-in ไปแล้วนี่
ใช่ครับ
มันยังไง
มันก็ พกพาสะดวกแล้วก็ตกแล้วไม่แตกนะเพราะว่ามัน
เช่นถ้าจะไปทะเลพกไปได้ไหม
ไม่ได้ ทะเลเนี่ยคือ ดีเลย
มันมันช่วยเรื่องอะไร
หึ
มันช่วยเรื่องอะไร
<laughs> เวลาทากันแดดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากันแน่
ทากันแดด
เฮ้ย
ทากันแดดเลย
มันใส่
ไม่ใช่ มันมันพกคือมันพกได้ดี
อ่ะพกพาสะดวกอ่ะ
แล้วก็มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรสแตนเลย์
อืมอืม
ก็คือตกแล้วไม่แตก
อ่
เออ
อืม
า
แล้วถ้าปาหัวคนอ่ะ
ปาหัวคนเนี่ยก็คือ โดนต่อย
โอเค
หัวคนไม่แตกด้วย บอกว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายขนาดนั้น
อ่าแล้วชุดช้อนส้อมล่ะ
อย่าง อุ้ย มัน
ซอมช้อนส้อมใช่ไหมครับก็หมูผมว่าส่งเสริมการกินที่สุด
อ่ะ หนูไว้กินกับอะไรอ่ะ
อืม
เห็นเมนูแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องใช้ชุดเนี้ยไปกินอ่ะอ่ะช้อนก่อน
อ่ะแยกส่วนเลย แยกส่วนเลยนะ ช้อนเนี่ยก็คือ เมนูที่มันต้องตักน้ำซุปข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับข้าวแยกหมูโอ้โหหั่นได้ดี
เมนูอะไรที่มีน้ำซุปเช่น
ฮะซุปบักมี่ ซุปบักมี่
แล้วอย่างซ่อมอ่ะ
อย่างส้อมเนี่ย
อ่ะ
ก็คือถ้าเกิดใช้ใช้จิ้มอะไรมันก็ดีแต่ถ้าเกิดจะไม่ดีต้อง ซ่อมเบิ้งอยู่เลยถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันอะไรไม่ดีละอย่าอย่าไปแบบยุให้คนอื่นเลิกกัน
เออ ใช่
ถ้าแบบซ่อมกินอาหารน่ะได้
อ่า
ซ่อมเบิ่งเนี่ยไม่ได้เลย
บ่ได้ละ
บ่ได้นะ
โอเค
ซ่อมเบิ่งเนี่ยบ่ได้
แล้วมันมีอะไรอีกมีดเหรอ
มีดมีไหม ฮะ
มีดมีตะ
มีไงมัน
มีด
มีดกับตะเกียบ
มีดไง อ่ะอย่างเช่นมีดเอาไว้แบบยังไงครับกินกับเมนูอะไรอ่ะ
มีดเนี่ย หึ
เมนูอะไร หั่นอะไร
หั่นสเต็ก สเต็กพวก เนื้อปลาเนื้อไก่เนื้ออะไรโหหั่นได้หมด
หลุดเลย
หลุดเลย
หมายถึง
ตัวตัวโครงที่เชื่อม
หลุด
<laughs> ไม่ใช่คุณภาพดีคุณภาพดีอยู่ครับ
เออ
มันเป็นวัสดุรีไซเคิล
รีไซเคิลครับผ่ม
เจสสิคาใช อ่ะอย่างตะเกียบหนูจะกินกับเมนูอะไรนึกถึงสิ่งแรกเลย
ตะเกียบเนี่ยโอ้โหติ่มซำซูชิ
เฮ้ย
เลิศ
เหมาะเลย
เหมาะฟึบเข้ามือสุดๆอย่างนี้
คือเท่ากับว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอนทุกครัวเรือน
ใช่ทุกครัวเรือนต้องมีครับ
ควรมีติดไว้ อ่าเสื้อล่ะ
ตะเกียบยังมีคู่แต่อยู่ไม่มีใคร
แล้ว จบพาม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  อันเนี้ยเสื้อล่ะ
เสื้อเนี่ยยืด
ไม่
เสื้อยืด
แต่ไม่ย้วย
กางเกงแต่ไม่ย้วยด้วย
โอเค
ไม่ย้วยก็มีหลายลายครับ
หลายลาย
มีหลายลายมาก ก็คือนั่นแหละเป็นลายที่เราไปถ่ายกัน
อ่าตอนถ่าย
ถ่ายแบบทำโปสเตอร์ทำอะไรครับผม
วี ทีอาร์ ถ่ายโปรโมท
แล้วก็มีโลโก้ที่ผมทำเอง
โอ้ใช่ที่ไปออกแบบเนาะเข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
ได้ลองใช้เกือบหมดทุกอย่างยัง
ลองแล้วลองแล้ว ใช้ดีมากครับ
ให้ซัมเมอร์ลองกางร่มยัง
ลองแล้วครับ แต่ว่าแต่ว่าปากหมามันอย่างเงี้ยข้าไปมันก็อยู่อย่างเงี้ยฝนก็ตกลงมา
ก็คือมันเอียงใช่ไหม
เออกันอะไรไม่ได้เออมันเอียงมันเอียง
เออ
มันไม่มีมืออย่างเงี้ยอันนี้ก็กันฝนได้ได้มันข้ามมันก็ไป
เออ
มันก็กันอะไรไม่รู้ ฝนก็ตกมาเปียกเหมือนเดิม
โอเคเข้าใจได้อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ เดี๋ยวถึงเวลา
ชวนเชิญคน
อ่าก่อนที่จะไปซ้อมต่อนะครับ
รอดูแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้อ่ะ
ก็เชิญชวน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็เชิญชวนใครที่อยากมาดู แต่ว่าติดภารกิจอะไรต่างๆ สามารถดูออนไลน์ได้นะครับ ก็ซื้อบัตร live streaming นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้ครับ สามารถดูย้อนหลังได้ เจ็ด วันด้วย คุณซื้อไว้เผื่อดูวันที่คุณว่างก็ได้นะครับ ครับผมแล้วมาเจอกัน สู้ๆหมายถึงตัวผมเนี่ยสู้ๆเจอกันนะมาสนุกด้วยกันฮะ
บ๊ายบา ย